โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Feckter ผมนะคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าอ่าธาตุออเดอร์นะผมธาตุใหม่นะผมนะที่เป็น limited เนาะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนอ่าคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิป Ghost Rider ผมนะก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้ต่อขอก็ขอบคุณมากๆผมนะลิ้นอาจจะพันนิดนึงขออภัยนะผมนะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันก่อนโอเคอัตราที่เกิดหนึ่งในร้อยนะผมเอ้ยเกิดในสุ่มอ่าได้หนึ่งในร้อยนะผมนะนี่ชื่อชื่อว่า Order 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 สักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ามันเป็นการย้อมแมวมาจากเจ้า อ่าอันเนี้ยชาวปะผมอ่านไม่ออกว่ะขอโทษผมนะก็เหมือนกับเจ้าอ่า ยังไง Ghost Rider Limited ตัวนี้เนาะที่มาย้อมมาจากตัวนี้นะโอเคมา ผมจะลอง skill ให้ดูนะผมนะผมขออนุญาตใส่ธาตุแป๊บนึงนะถ้าตัดผมก็เนี่ยประมาณนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวผมใส่เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวว่าเราจะให้ดูอันแรกอันปกติก่อน ไม่ต้องไม่จำเป็นหรอกก็ได้มั้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปแล้วกันอันปกติ เดี๋ยวอ๋อผมลืมผมลืมผมขอโทษผมต้องผมต้องขออนุญาตเปิดร่างเก้าหางในการวิ่งนะผม แค่วิ่งหาวิ่งหา quest นะฮะ หา quest ก่อนนะผมหา quest บอสมีปะหายไปไหนวะ เมื่อกี้ตอนผมเริ่มอัดมันยังมีอยู่เลยหายไปไหนวะ ไม่ช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรผม โอ้ยมันวิ่งไปไหนแล้วนะ ไปนะ โอ้คุยนานพอด มาวิ่งหากันเลยวิ่งหา quest เลยผมนะ แล้วอยู่อย่างนานอยู่อย่างไกลอ่ะไปเลยคุณละมะ เฮ้ยอย่าวิ่งไปโดน ลงลงขออนุญาตลงคุณละมะไปเลยผมนะ อ้าวลงไม่ได้ ไปได้ละ ลากอะไรวะลากคนเรื่อยๆผมเปล่าวะ <laughs> เอาผมนะมาเริ่มกันที่ skill อ่า R กันเลยครับผมนะ skill แรกนะผมนะ นี่ผม ก็เป็นการเสกอันนี้ขึ้นไปแล้วก็ยิงหนึ่งทีครับผมนะก็เหมือนกับเจ้าตัวเช้าแล้วผมนะโอเคแต่แค่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเหมือนสีของพระจันทร์มันสีของไอ้อะไรนะปานปานพระจันทร์ปานอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันอยู่ในเนี้ย ผมจะเปิดให้ดูแป๊บนึงนะนี่นะ moon moon เออมาเนี่ยนะผมผมเรียกปานแล้วกันปานพระจันทร์อะโอเคผมนะ skill T ก็เป็นการเรียกอ่าเจ้าลูกบอลออกมารัวๆนะนี่ครับ แต่ว่าผมก็ชอบเพราะสีค่อนข้างสวยผมค่อนข้างชอบแล้วผมนะ โอเค มาต่อที่ skill ตัว Y แล้วผมนะ อ่าจะเป็นการเรียกลูกบอลออกมาเงี้ยครับแล้วก็ยิง stun ไปหนึ่งทีนะผมนะอันนี้อย่างสวย อ่ะต่อไปที่ skill ตัว F เลยนะผมนะ อาจจะไปไวนิดนึงว่าก็ เออเออกระตุกกระตุก ไม่กระตุกดิมันเรียกว่าอะไรไอ้คำมาแล้วกันนี่ก็เป็นการคล้ายๆแบบมันมันบ่อยบอลกี่เนาะก็ damage เก้าพันหกรัวๆนะผมนะโอเค มาต่อที่ skill G นะผมนะก็เป็นการเสกดาบออกมารอบตัวอย่างนี้ครับผมนะแล้วก็ฟันนะนี่อย่างแรงอันนี้แรงมากผมก็ชอบเลยเท่เลยแต่ skill สุดท้ายเนี่ยอันนี้คือของจริงของผมนะ skill H นะผม ผมตั้งไว้นะผมตั้งเรียงโอเคมาก็เป็นการปล่อยลูกบอลออกไปครับผม อ้าวชิปหายแล้วผมโดน cancel อ้าวดูด อ่าระหว่างนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยน skill ให้ทุกคนรอดู ไอ้ดูพร้อมกันแล้วกัน ผมเปลี่ยนเป็นตัว G แทน อาจะเย็นไว้รุ่น มาเดี๋ยวมาดูของ original ก่อนดีกว่านะผมนะว่าสีเป็นยังไง นี่ของ original นะผมนะนี่จะเป็นสีดำส้มนะผมนะการดูด monster ขึ้นไปอย่างนี้กระตุ่ม อ่ะส่วนของที่อ่าย้อมแมวมาจะเป็นอย่างนี้ผม แป๊บนึงนะ monster ก็ตีกูนานจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยผม <laughs> โอ้ยชี้ผมหมดผมว่าอยู่มันใช้ไม่ได้ โอเคมาละ อุ้ยทุกคนผมไม่ได้ใช้เลยว่ะตายก่อนนะเนี่ยเผลอๆเนี่ย อ้า อืมเห็นไหมดูแบบนี้แล้วก็ตู้มาผมนะ นี่อ่ะสีค่อนข้างจะคล้ายกันนะผมนะ ไม่มันไม่มันจะคล้ายยังไงก็คือมันอันเดียวกันแต่เออแต่มันแค่ย้อมมาโอเค ผมหลอนแล้วก็ กับเจ้าอาออเดอร์นี้ก็เป็น limited เหมือนเจ้าอันนี้นะผมนะ เจ้าอะไรวะ เจ้าเนี่ยเจ้า Inferno Koroshi นะผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ผมชีเกมไว้เจอกันบ๊ายบายครับผมนะ ก็ของ limited รีบไปหากันนะ